เอาละสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ ต่างประเทศ ซึ่งเป็นการเที่ยวใน Google Map แบบเดิมๆ ครับทุกคนนี่เลยบรรยากาศแบบเดิมๆ เที่ยวในแอปเดิมๆ ซึ่งสถานที่แรกเราจะไปที่ เจนีวา เมืองแห่งฝรั่งเศส เมืองที่เรียกได้ว่ามีแต่ชาวฝรั่งเศสอาศัยอยู่ที่นี่ ที่แรกก็คือ เขตทะเลสาบนั่นเอง วุย นี่นะครับภาพทะเลสาบ โคตรเจ๋ง โคตรสวยด้วย ว้าว ภาพอย่างเจ๋งอย่างสวย เอาเป็นว่าเขาจะติดธงประดับต่างๆมากมาย ว้าว ที่นี่เป็นเหมือนทะเลสาบ ขนาดใหญ่ในเจนวา ใช่เป็นทะเลสาบเจนวา ที่แบบมีพรมแดนติดกับอิตาลี เอ้ยฝรั่งเศสขออภัยขออภัย เมืองต่อไปที่เราจะลองไปดูคือนียง นียง ภาษาฝรั่งเศส เราจะลองดูแถวๆไอ้ทะเลสาบกันเลยนะ ว้าว10 ปีที่แล้ว โอ้ my god 10 ปีที่แล้วนะทุกคน เห็นไหมครับ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้ว นี่ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง โทษทีโทษที ออกก่อน โอ้ มันเป็นแบบทะเลสาบที่แบบขนาดใหญ่ เป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างจะสวย และมีพรมแดนของทะเลสาบนี้แบ่งกันกับประเทศฝรั่งเศส เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สามารถมานั่งตั้งแคมป์มาลงเรือมาทำอะไรก็ได้ เลยนะครับทุกคน ว้าว ว้าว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 ไปพันรอบแล้ว เมืองโรซาน โรซาน เราจะลองเข้าไปดูในเมืองกันเลย เราจะไปดูแถวท่าเรือ ท่าเรือ มีหุบเขาจากทางฝั่งฝรั่งเศสหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะใช่หุบเขาทางฝั่งฝรั่งเศส เฮ้ยหรือฝั่งสวิต เดี๋ยวเราลองดูพรมแดนใหม่ น่าจะเขตฝรั่งเศส เราลองมองไปอีกฝั่งหนึ่งของฝรั่งเศส มันจะเห็นไหม ภาพเมื่อปี 2017 มันจะเห็นอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองโลซานของสวิตเซอร์แลนด์ นี่ โลซานสวิตเซอร์แลนด์ และเราไปดูฝั่งของโลซานบ้าง เมืองโลซาน ไปโผล่ที่ร้านอาหารเฉยเมื่อกี้ เฮ้ย นู่นอันนี้ก็ฝั่งฝรั่งเศส ชี้ เลยนะลูกศร นี่สถานที่ที่เที่ยวที่ต่อไป ก็คือเมืองซูริกรอให้ภาพมันโหลดก่อน ว้าวเราจะมาลองดูปราสาทนานาชาติของ ในเมืองซูริกโอ้ อะไรเนี่ยมีรางรถไฟเบา มีแบบปราสาทมากมาย แล้วก็มีสถานีรถไฟด้วย Amazing Amazing มาก เมืองต่อไปก็คือเมืองเบิร์น ว้าว ภาพก็คุณภาพค่อนข้างจะดีมาจากแอป Google Map เลยแหละแฮ่ เฮ้ยมีจักรยานของชาวสวิต นี่คือเมืองเก่าของ นครเบิร์น ที่นี่นั้น เป็นสถานที่ที่ถือว่าผมว่าน่าจะสวยงาม และรวดเร็ว ประเทศสวิตก็จะถูกล้อมด้วยหุบเขาแอลป์ และติดกับเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีและออสเตรีย กับประเทศเล็กๆตรงนี้ประเทศลิสเตนสไตน์ แล้วก็จะมีทะเลสาบ ด้วยนะ มีทะเลสาบ2 3 4 5 6 แห่งที่เป็นแห่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ เจอกัน ชอบกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ บายบาย